สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมป้าอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็ 2 อย่างในคลิปเดียวเลยนะ อันดับแรกเลยก็คือต้องขอขอบคุณนะครับ เสื้อดีๆนะครับ เสื้อ Singlet จาก Concept Speed นะครับ ใน Collection No Me Soon ตัวนี้นะครับ เป็น Limited ด้วยนะ Evo Limited นะครับ เป็นลายธงอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีCore Temperature นะครับ ก็คือเป็นการควบคุมอุณหภูมิร่างกาย ให้อยู่ที่ 37.5 เป็นอุณหภูมิของร่างกายมนุษย์นั่นเองนะครับ แล้วก็เบาที่สุดในโลกนะ ทางแบรนด์บอกว่าเบาที่สุดในโลกเลยนะ 34 กรัม เดี๋ยวไปดู full review เต็มๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้กลายเป็นติดเสื้ออย่างนี้ไปเลย ปกติผมไม่ค่อยชินนะ กับการใส่เสื้อกล้ามเสื้อ singlet แบบเนี้ยคือแบบแขนเขินก็แห้งๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบไม่รู้ได้เขินๆนะครับ แต่ว่าพอได้ทดลองใส่แล้วก็รู้สึกชอบมันแล้วนะ ยังไงก็ขอขอบคุณ Concept Speed อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปลองตามกันได้นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ เสื้อเขาดีจริงๆนะ โอเค ก็วันนี้ หลักๆเลยจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ตัวแรงนะครับ ตัวแรงที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับ นั่นก็คือ Adidas Adizero Prime X 2 Strung นั่นเองนะครับ ก็ เกริ่นนิดนึงแล้วกันครับ พอดีสัปดาห์ที่แล้วไปเตะฟุตบอลมาแล้วก็ ไปห้าวไงครับไปห้าวลืมว่าอายุเยอะแล้วกระโดดวอลเล่ลงมา แล้วก็ตัวสีข้างแป๊กลงมากระแทกพื้นนะครับ ตอนนี้ก็ยังเจ็บอยู่ นะทำให้อาจจะยังไม่สามารถวิ่งหนักๆ หรือว่าทดสอบหนักๆได้นะครับ ก็เริ่มจากการเดินหรือว่าจ็อกเบาๆไปก่อน ผมคิดว่าเนี่ยตอนนี้ผมใส่สตรังอยู่นะ จะลงไปดูไหมล่ะ โอเคครับ การเดินเนี่ย สำหรับผมแล้วกันนะครับ ผมอาจจะชอบรองเท้าสูงๆนะ เพราะอันดับแรกเลยก็คือ มันทำให้ผมรู้สึกสูงขึ้นอีกตั้ง 5 เซนใช่ไหม ต่อมา ผมว่ามันมั่นคงอะ่ะ เมื่อคลิปที่แล้วผมรีวิวตัว Wave Rebellion Pro ไว้ใช่ไหมครับ อันนั้นคือแบบล้มระเนระนาดเลยนะ ใช้คำนี้เลย อันนี้ผมคิดว่ายืนได้เต็มเท้า ยืนได้เต็มเท้าแล้วก็ รูปทรงอ่ะเป็น Meta Rocker ก็จริงนะครับ เชิดแต่ว่า มีความรู้สึกว่าไม่ได้เอนหลังเหมือนอย่างใน Rocket X2 นะครับ เหมือนใน Xtep 160 3 160X อ่ะ Xtep 3.0 Pro อะครับ ไม่รู้สึกขนาดนั้นนะครับ ตัวนี้ยืนได้เต็มเท้าแล้วก็มั่นคง ขณะที่การเดิน ผมว่าเดินได้สบายๆเลยนะ น้ำหนักไม่ได้รู้สึกมีผลเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าตัวรองเท้าเนี่ยมันมีโฟม Lightstrike Pro หนามากๆนะครับ แล้วก็ 3 ชั้นน่ะถ้าพูดถึงแล้ว3ชั้นแล้วก็รูปทรงมันค่อนข้างกลิ้งไปด้วยครับ ผมเลยรู้สึกว่าน้ำหนักมันยังไม่มีผลสำหรับการเดิน แล้วก็เป็นคนเท้าล้มนะครับ ใครดูคลิป Wave Rebellion Pro ผมลงคลิปให้ดูเท้าผม ล้มระเนระนาดเลยนะ ผมไม่เจอปัญหาในรุ่นนี้นะครับสำหรับ PrimeX Strung นะ เดินได้ เดินได้ สัมผัสแรกก็คือค่อนข้างดีเลยกระชับนะครับ แล้วก็อาจจะติดปัญหาอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ตัวที่เคยเจอใน Alpha Fly 2 นะครับ ก็คือ มันจะมีกระดูกที่ผมยื่นๆออกมา ผมไม่แน่ใจว่าจะกดหรือเปล่านะ ถ้าวิ่งนานๆ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน เดี๋ยวลองจ็อกเบาๆดูหน่อยละกันนะครับ จะไหวหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาละครับหลังจากที่ได้ลองจ็อกเบาๆสลับเดินนะครับ ต้องบอกก่อนได้ประมาณ2กิโลเพราะว่าเริ่ม ยังตึงอยู่นะครับ จริงๆยังเจ็บเลยอ่ะนอนเอี้ยวตัวก็ยังเจ็บอยู่อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกัน นะครับ <coughs> ก็ความรู้สึกนะครับ ตั้งแต่การเดินหรือว่าการวิ่งด้วยเนี่ยวิ่งจ็อกเบาๆนะจ็อกเบาจริงๆก็คือเพจ7.5 8อย่างเงี้ยครับ8กว่าด้วย ผมว่าวิ่งได้อะไอ้ความรู้สึกสูงไหมมันสูงอยู่แล้วล่ะหรือผมอาจจะชอบรองเท้าสูงๆอยู่แล้วด้วยสูงๆหนาๆแล้วมันก็ค่อนข้างนุ่มอยู่แล้วด้วยมั้งครับผมเลยอาจจะไม่ต้องปรับตัวเยอะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้รองเท้าที่มีความสูงขนาดเนี้ย ก็อาจจะต้องตั้งสติแล้วก็ระวังนะครับในการลงเท้านิดนึงแล้วกันแต่สำหรับผมผมไม่มีปัญหาเรื่องความสูงนะไม่มีปัญหาเรื่องความมั่นคงนะครับก็วิ่งได้ปกตินะครับความรู้สึกก็คือผมว่ามันนุ่มแล้วก็แน่น รุ่นแรกไม่เคยลองนะครับรุ่นแรกไม่เคยลอง จะเป็น Prime X หรือว่า Prime X Strung ก็ตามในรุ่นแรกไม่เคยลองเลย รุ่นนี้ผมว่ามัน feel ความรู้สึกอะคล้ายๆ Adios Pro 3 นะครับคล้ายๆ Adidas Adios Pro 3 แต่ว่ามีความแน่นกว่า นุ่มกว่าแน่นกว่าแล้วก็เด้งกว่านี่ขนาดวิ่งช้าๆนะยังรู้สึกได้ครับแล้วก็ ความกลิ้งไหลคล้ายๆกันอาจจะพอๆกันหรือว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะมากกว่าด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าที่ชัดเจนเลยคือแน่นกว่านะแน่นกว่าแล้วก็เด้งส่งมากกว่าแบบชัดเจนเลยนะเด้งจากทุกจุดเลยนะจะลงกลางเท้าปลายเท้าต่างๆนะครับ สัมผัสได้เลยว่าเด้งยังไม่ได้ลองอัดดูนะครับเพราะว่ายังวิ่งไม่ไหวก็ เอาเป็นว่าตั้งแต่จ็อกกิ้งเนี่ยผมก็คิดว่า รู้สึกได้แล้วล่ะว่ามันทั้งกลิ้งเด้งแล้วก็ไหลพอสมควรเลยนะครับ ลองดูอีกนิดนึง คือพอเดินอ่ะนุ่มนะ พอเดินนุ่มนุ่มนุ่มมันนุ่มตรงช่วงส้นแล้วก็ช่วงกลางเท้าแต่พอวิ่งที่ต้องลงกลางเท้าหรือปลายเท้าเนี่ยสัมผัสได้ถึงความ ปึกปักอะกลิ้งกลิ้งกลิ้งไหลๆคือยังเป็นความรู้สึกนุ่มอยู่อะครับโฟม Lightstrike Pro ก็ยังนุ่มอยู่แหละแต่ว่า มันจะแน่นๆอะแน่นๆกลิ้งไหลๆเพราะฉะนั้น เอาเป็นว่า โกงแน่นอนอีกคู่หนึ่ง นะ มีรองเท้าแบรนด์ไหนหรือว่ายี่ห้อไหนที่มีแผ่นคาร์บอน2ชั้นอย่างนี้หรือยังนะครับน่าจะยังไม่มีเนาะเอาเป็นว่า Prime X 2 Strung คู่นี้ ผมคิดว่าผมชอบอ่ะเดี๋ยวรอให้ฟื้นฟูร่างกายอาการบาดเจ็บเรียบร้อยก่อนแล้วเลยลองวิ่งยาวๆนะครับเรื่องน้ำหนักผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมไม่ใช่คนวิ่งเร็วนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะลองซ้อมยาวๆดูเพราะตั้งใจว่าถ้า โอเคกับมันเนี่ยผมจะเอามันไปบางแสน21ที่ปลายปีนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะลองซ้อมยาวๆดูว่าไอ้น้ำหนักประมาณ300กรัมเนี่ย จะเป็นปัญหาหรือเปล่า ยังไงเดี๋ยวฝากติดตาม full review ด้วยนะครับที่คลิปต่อไป ก็ ยังไม่รู้ว่าจะวิ่งได้เยอะๆเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าก็จะเอามาให้เร็วที่สุดแล้วกันอันนี้ก็เป็น first time impression นะครับของผมก่อนกับเจ้าตัว Adidas Adizero Prime X 2 Strung ชื่อเต็มๆของเขา เอาเป็นว่า first impression ใช่ไหมความรู้สึกแรกเลย โคตรดีผมชอบ ไม่ได้กลัวล้มอะไรเลยเนี่ยเหนื่อยนะ เดินกลับได้ไหมหน้าหมู่บ้านแล้ว นี่ก็เหนื่อยนะเดินไปเดินมานะครับแต่ว่า ผมโฟกัสที่การพูดแล้วก็ตัวกล้องใช่ไหมครับไม่ได้โฟกัสการเดินมากนะครับเดินก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติผมอาจจะชินกับรองเท้าสูงๆก็ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับไม่ได้รู้สึกว่า มันจะล้มมันจะพลิกอะไรเลยสำหรับผมนะแต่ว่าถ้าใครไม่เคยใช้ผมคิดว่าต้องปรับตัวกับเขานิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันสูงจริง นะใครที่ไม่เคยใช้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า รองเท้าคู่นี้มันสูงมากๆนะแล้วก็ Illegally fast illegally fast
Illegally fast.
แน่นอน แหกกฎแน่นอน ไปอยากลองวิ่งเร็วๆแล้วแต่ว่ายังไม่ไหวนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP 2 รีวิว Adidas Adizero Prime X2 Strung คู่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย